ช่วงนี้เนี่ยใครๆก็หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องการคุมน้ำตาลในเลือด และชื่อที่ได้ยินบ่อยๆเลยก็คือ ชาใบหม่อนนี่แหละ เอ๊ะแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า สรุปแล้วมันเป็นฮีโร่ตัวจริงเลย หรือว่าเป็นแค่กระแสกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน เขาเรียกกันถึงขนาดว่าเป็นฮีโร่ของคนเป็นเบาหวานเลยนะ โอ้โห พอได้ยินแบบนี้หลายคนก็คงรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับ มันทำให้ภาพของชาใบหม่อนเนี่ยดูเหมือนเป็นยาวิเศษไปเลย จนแบบกลายเป็นความเชื่อที่บอกต่อๆกันไปทั่วเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะปักใจเชื่อไปซะหมดเนี่ย เรามาลองชวนกันคิด ชวนกันตั้งคำถามดูดีกว่าว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เขาว่าดีๆกันเนี่ย มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับมากน้อยแค่ไหนกันแน่ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากมันได้แบบฉลาดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดไงครับ โอเคครับ งั้นเรามาสวมบทนักวิทยาศาสตร์กันหน่อยดีกว่า มาดูกันเลยว่าอะไรที่มันทำให้ใบหม่อนเนี่ยพิเศษกว่าใบไม้อื่นๆ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสารประกอบตัวหนึ่งครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้เลย และนี่ก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ ชื่อของเขาคือ DNJ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร จำแค่ว่าสารตัวนี้เลยครับ คือกุญแจดอกสำคัญ ที่จะมาไขความลับทั้งหมดเลยว่าทำไมใบหม่อนถึงช่วยเรื่องน้ำตาลได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ เวลาเรากินของอร่อยๆ อย่างเช่นข้าว ขนมปัง หรือของที่เป็นแป้งเข้าไปปุ๊บ ในร่างกายเราจะมีเอนไซม์ที่รีบวิ่งเข้ามาเลยครับ เพื่อจะย่อยแป้งพวกนี้ให้กลายเป็นน้ำตาล แต่เจ้า DNJ ที่ว่าเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นยามเฝ้าประตูเลย คอยเข้าไปขวางไม่ให้เอนไซม์ทำงานได้สะดวก ผลก็คือกระบวนการย่อยแล้วก็ดูดซึมน้ำตาลเข้าเลือดเนี่ยมันก็จะช้าลงไปเยอะเลยครับ พอจะเห็นภาพการทำงานของมันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันคืออะไรกันแน่ เราจะคาดหวังอะไรจากชาใบหม่อนได้บ้าง อ่ะ มาดูกันให้เคลียร์ไปเลยครับว่าอะไรที่มันทำได้จริง และอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจเกินจริงไปหน่อย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันเยอะมาก แล้วต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆเลยนะครับว่า ชาใบหม่อนเนี่ยไม่ใช่ยานะครับ ไม่ใช่ว่าดื่มปุ๊บแล้วระดับน้ำตาลจะลดลงฮวบฮาบทันที ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันทำงานในเชิงป้องกันซะมากกว่าครับ ภาพนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าชาใบหม่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่เราใส่ไว้ คอยตั้งรับไม่ให้น้ำตาลมันบุกเข้ามาในเลือดเร็วเกินไปหลังกินข้าว ในขณะที่ยาเนี่ยคือหน่วยจู่โจมพิเศษที่ส่งเข้าไปจัดการกับน้ำตาลที่มีอยู่ในเลือดอยู่แล้ว เห็นไหมครับว่าบทบาทมันต่างกันคนละเรื่องเลย แล้วประโยชน์ที่เราจะได้รับจริงๆล่ะ คืออะไร หลักๆ เลยนะครับ มันจะช่วยเบรกไม่ให้น้ำตาลมันพุ่งปรี๊ดหลังมื้อหนักๆนึกออกไหมครับ มื้อที่จัดเต็มบุฟเฟ่ต์หรือมื้อที่มีข้าวแป้งเยอะๆ พอเป็นแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น ไม่ค่อยโหยหาของหวานระหว่างวันเท่าไหร่ แล้วก็ยังได้ของแถมดีๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายไปด้วยในตัว เอาละครับ พอเรารู้ทฤษฎีกันไปพอสมควรแล้ว คราวนี้มาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าการจะดึงประโยชน์จากมันออกมาให้ได้มากที่สุดเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการดื่มที่ถูกต้องด้วย มาดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไง ในตารางนี้สรุปไว้ให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ ข้อแรกคือเรื่องเวลาให้ดื่มก่อนหรือพร้อมมื้ออาหารไปเลยจะดีที่สุด ต่อมาคือปริมาณครับ แค่วันละ 1-2 แก้วก็เพียงพอแล้ว และข้อที่สำคัญที่สุดขอย้ำเลยนะครับว่า ห้ามดื่มแทนน้ำเปล่าเด็ดขาด ส่วนวิธีชงก็ง่ายมากๆครับ แค่เทน้ำร้อนลงบนใบชา แล้วก็แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็พร้อมดื่มแล้ว แต่มันมีข้อแม้สำคัญมากๆอยู่ข้อเดียวนะครับ นั่นก็คือ ห้ามเติมน้ำตาลเด็ดขาด เพราะถ้าเติมน้ำตาลเข้าไปปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเรากำลังทำลายประโยชน์ทั้งหมดของมันด้วยมือของเราเองเลยนะ มาถึงส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย เพราะต้องยอมรับว่าชาใบหม่อนเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับทุกคนเสมอไป เราต้องรู้ก่อนว่ามีใครบ้างที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และนี่คือส่วนที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ ใครที่เข้าข่ายในกลุ่มต่อไปนี้เนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดี แล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังทานยาลดน้ำตาลอยู่แล้ว การดื่มชาใบหม่อนเข้าไปเสริมเนี่ยมันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันจนทำให้น้ำตาลตกวูบ ซึ่งอันตรายมากๆนะครับ ส่วนคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่ ก็ควรงดไปก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ และจำไว้เสมอเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทางที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุด คือการปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนจะเริ่มดื่มเป็นประจำครับ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะกลับมาตอบคำถามแรกสุดที่เราตั้งกันไว้ตอนต้นว่า สรุปแล้วชาใบหม่อนเนี่ยเป็นฮีโร่จริงหรือเปล่า มาดูคำตอบแบบชัดๆ กันเลย สรุปได้เลยนะครับว่าชาใบหม่อนเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ที่จะมาจัดการทุกอย่างได้แบบเบ็ดเสร็จในตัวคนเดียวนะครับ แต่บทบาทของมันเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยที่ดีที่คอย support เราอยู่ข้างๆ คอยช่วยให้เกมการคุมน้ำตาลของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าเราใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็เข้าใจบทบาทของมันจริง ๆ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ชาใบหม่อนจะเป็นผู้ช่วยที่ดีได้ ก็ต่อเมื่อตัวเราเองเนี่ยเป็นกัปตันทีมที่ดีซะก่อน หมายความว่าเราต้องคุมอาหารออกกำลังกายเป็นหลักอยู่แล้วจำไว้เลยนะครับว่ามันคือตัวเสริมไม่ใช่ตัวแทนครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้ลองนำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับว่าชาใบหม่อนจะสามารถเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ บนเส้นทางสุขภาพของแต่ละคนได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ดึงเอาศักยภาพของสิ่งดีๆจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้ได้อย่างเต็มที่และก็ปลอดภัยที่สุดครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ